เด้อท้องฟ้าก็
อาเบียบี
จะเขิมปากจะเขิมปาก
เอาเอา
คือเป็นน้ำเลือด
เอา
ระวังเด้อ
เฮ้ยตาจับหูได้หรอก
อย่าเขิมอย่าเขิมอย่าเขิมนะ ฟ้าใจเย็นๆลูกฟ้าใจเย็นๆ ฟ้าใจเย็นๆลูก ฟ้าใจเย็น ฟ้าใจเย็นๆ ฮาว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  ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ ใจเย็นๆใจเย็นๆฮาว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 ใจเย็นๆใจเย็นๆลูก ฮะ ฮะใจเย็นๆ พี่ดัง ใจเย็นๆ
จับ มันมันนี่มันมันลุกขึ้นมันลุกมันตกเลย บ้าไปเครื่องละ
ต่อไปต้องเหรอ ใจเย็นๆลูกฟ้า ฟ้า
ลูกเอาเลยเอาเลยลูกลูก แกมันเตะไปข้างหลังนี่เลย
ระวังเด้อ
เตะขาหลังไม่สิเตะขาหลัง
เออจะเบาเยอะมันบ่ เพิ่นนั่นพ่อใหญ่เอ้ยคุ้มครองให้หลานเด้อ ไม่หกตู้อยู่หลักเสาหลักเสา ฟ้าลุกขึ้นลูกลูกฟ้าลุกขึ้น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 
ลุงลุง
ลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นแตกแล้ว
โอเคเราเรืออย่าจับมันนะเท่า
ลุกขึ้นลุกฟ้าฟ้าลุกขึ้นลุกลุกขึ้นลุกขึ้น ปลอดภัยเด้อ ปลอดภัยเด้อ ฟ้าลุกขึ้นลุก ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกฟ้าลุกขึ้นลุก ฟ้าลุกขึ้นเธอฟังนี้นะ ฟ้าลุกขึ้น ขา ขาหลังออก ฟ้า ฟ้า ฟ้าลูกฟ้า ฟ้า อันอันอันดึงดึงออกได้บ่ดึงออกได้บ่ดึงออก ฟ้า อันหาคอกอซอยแน่มา คอกอซอยแน่
ว่าเฮ้ยเฮ้ยจำกวนเอา
ฟ้า เอาตะขอตะขอมาอีกอันนึงแน่ตะขอมาอีกหน่อยๆตะขอตะขอ เร็วเร็วตะขอเอาตะขอ เร็วเร็วตะขอเบียร์เบียร์เร็ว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  ฟ้าฟ้าลูกฟ้าฟ้าโอ้ย โอ้ยโอ้ย เร็วเร็วเร็วฟ้าไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรฟ้าไม่เป็นไรลูก เอาคอเอาคอเอาคอโกมาหันเอามาหมดเลย ฟ้าฟ้าไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรฟ้าไม่เป็นไร ฟ้าไม่เป็นไรสั้นออกนะสั้นออกนะฟ้า ไม่เป็นไรไม่เป็นหยังไม่ต้องไปห่วงเอาดอก เช็ดเช็ด เช็ดเลยเอามาเลย เช็ดสั้นสั้นออก
บอกบ้างมีผมยังไม่หมดไทย